ถึงล่าสุดเลยค่ะ หลายคนตกใจที่เราโพสต์ลงไป เรื่องไปตรวจ sleep test
ภาพอาจจะดูน่ากลัวครับ แต่จริงๆมันคือการรักษา <laughs> ภาพอาจจะดูเหมือนติดเครื่องออกซิเจนเหมือนใกล้ตายแล้วจริงๆ แต่คือการ นั่นคือการการนอนที่ใช้เครื่อง เอ แพป ก็คือเครื่องช่วยหายใจ ให้เราให้เราหายใจสะดวกเวลานอน เพราะว่าเกิดเหตุการณ์คือไป sleep test มา แล้วก็ ผลปรากฏว่าหยุดหายใจไปหนึ่งร้อยเก้าครั้งต่อชั่วโมง หมายถึงว่าถ้าเฉลี่ยดูก็หยุดไปทุกสามสิบวินาที คือนั่นคือสาเหตุที่เมื่อก่อนเนี่ยเราเราเคย เราเคยหลับแล้วเราจะรู้สึกว่าเรานอนไม่พอมาเป็นสิบปีแล้วครับ ก็คือเวลาเราจะนอนเราเรานอนปุ๊บหกชั่วโมงตื่นมาก็ยังเพลียก็ต้องนอนต่อ วันหนึ่งหนึ่งจะใช้เวลานอนเยอะมาก แต่ก็เหมือนนอนไม่พอสักทีอะไรเงี้ย คือมันก็ภรรยาเขาก็เล่าให้ฟังว่าเราเป็นคนกรนเสียงดัง กรนเสียงดังในที่นี้คือกรน แล้วก็เงียบแล้วก็ตื่นมาเหมือนแบบ คนจมน้ำ หายใจไม่ออกแบบเก็บเราพอขึ้นมาแล้วก็หลับต่อแล้วก็กรนแล้วก็เงียบแล้วก็ เหมือนหายใจไม่ออกแล้วก็ต่อเป็นอย่างเงี้ยวนเวียนทั้งคืน บางทีเขาก็บอกว่าผมเวลาหลับผมชอบตีขา เหมือนว่ายน้ำ หรือแบบยกมือละเมอเหมือนขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเขาก็จะเล่าให้ฟังอยู่ตลอดเราก็เอ๊ะเราเป็นอะไรจนจนมาทำ sleep test แล้วเราถึงรู้ว่าอ๋อมันคงเกิดจากการที่เราหยุดหายใจเพราะน้ำหนักตัวเราเยอะ คือคุณหมอเขาก็เล่าให้ฟังว่า ทุกคนทุกคนมีสิทธิ์เป็นเขาเรียก apnea apnea คือ มีสิทธิ์เป็นโรคนี้คือหยุดหายใจระหว่างนอนแต่จะเป็นมากเป็นน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับร่างกายบางคนสุขภาพแข็งแรงแต่ว่าตรงตรง เขาเรียกไอ้ตรงตรงกระบังลมอะครับมันอ่อนตัวลงปิดมันก็เวลากรนดังๆมันก็มีสิทธิ์เป็นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ก็ก็เป็นเรื่องจำเป็น ที่ทุกคนจะต้องเข้าไปทำ sleep test ดูอะไรเงี้ยครับ
จริงรู้สึกไงบ้างที่พอผลตรวจออกมาเป็นร้อยเก้าครั้งต่อนาที
นอกจากนั้นเนี่ยเขายังเขาไอ้ร้อยเก้าครั้งต่อนาทีแล้วเขายังให้เห็นด้วยว่าออกซิเจนของเราอะในเลือดไม่พอ คือปกติแล้วอะ คนเรามันต้องออกซิเจนประมาณเก้าสิบร้อยอย่างเงี้ย แต่เราอะ เป็นคนออกซิเจนแค่ประมาณเจ็ดสิบสองคือเป็นคนอ้วน ซะจนหายใจเข้าไม่ไม่ไม่ถนัด แล้วหลับแทนที่ออกซิเจนจะเพิ่มขึ้นออกซิเจนกลับตกไปเหลือสี่สิบสี่ ออกซิเจนไม่พอนี่มันมีผลยังไงมันคือมีผลต่อสมองเลยครับ เพราะว่าออกซิเจนจะเข้าไปเลี้ยงสมองไม่พอเลี้ยงอะไรไม่พอมันทำให้เกิดคิดอะไรไม่ออกแล้วก็มีสิทธิ์เป็นอัลไซเมอร์หรือ สุดท้ายแล้วมันก็มีสิทธิ์เส้นเลือดในสมองแตก เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมได้เห็นผลหลายๆอย่างว่า โหมันน่ากลัวมากอะแค่เรื่องแค่เรื่องแค่เรื่องจะหายใจเนี่ยปกติอากาศมันก็ดูเหมือนเป็นของฟรีอะ ไม่เคยคิดเลยเลยว่าแค่เรื่องระบบหายใจมันจะมีผลกับ ชีวิตขนาดนี้ก็เลยรู้สึกก็เลยรู้สึก มันต้องทำอะไรสักอย่างนึง
อืม ช็อกเลยไหมคะ
ช็อกครับ แล้วยิ่งวันตรวจเป็นวันวันเกิดภรรยาด้วย เผอิญเป็นวันเกิดภรรยาด้วยแล้วก็รู้สึกโอ้โห ไม่ happy เลยอะไรเงี้ยครับ
หรือว่าของขวัญชิ้นนี้ไม่อยากได้
ไม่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 ถือว่าไม่อยากได้แต่ทำให้เรารู้ตัว มันแต่ว่ามันถามว่าทำให้แบบเศร้าไหมก็เศร้าเพราะเรารู้สึกว่าโหนี่มันอีกเส้นยาแดงผ่าแปดนี่ถ้าไม่มาตรวจนี่มีตายได้ง่ายๆเลยนะหรือมากกว่าตายคือเป็นอัมพาตนี่น่ากลัวกว่า คือเราเราโดนเข้าไปแล้วเราไม่รู้ว่าแบบนอนเป็นผักต้องให้ภรรยามาเลี้ยงวันไหนเนี่ยอันนี้โหดกว่า
อืมจริงรู้สึกไงที่คุณหมอบอกว่าถ้าเกิดมันไม่รีบรักษามันอาจจะต้องเป็นถึงขั้นอัลไซเมอร์หรือนอนเป็นผักอย่างที่เมื่อกี้บอก
ก็รู้สึกกลัวนะครับก็รู้สึกกลัวแล้วก็รู้สึกว่าฟังดูมันไกลนะอัลไซเมอร์อัมพาตแต่จริงๆไม่น่าเชื่อมันใกล้ใกล้ตัวเราแค่นี้เองอะแค่การหลับ ซึ่งเราต้องทำกันทุกวันแต่อากาศเป็นของฟรีทุกอย่างเป็นของฟรีเราตื่นเต้นกับของลดราคาแบบว่าสิบเอ็ด สิบเอ็ดทั้งหลายแหละทุกอย่างฟรีแต่อากาศฟรีๆเนี่ยกลับไม่มีปัญญา หายใจเข้าไปอ่ะผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้ตัวมากๆแล้วจริงๆแล้ว รากฐานที่ดีของสุขภาพคือมันไม่ต้องถึงขั้นแบบ โอ้โหกินคลีนอะไรแค่หายใจเข้าให้เต็มปอดเอาเอาให้รอดก่อนตอนเนี้ย ฮะ
พอผลอย่างนี้แล้วโทษตัวเองไหมครับ
โทษตัวเองครับไม่โทษไม่โทษใครเลยตัวเองล้วนๆร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยครับก็เป็นตัวเองที่ทำตัวเองทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นตัวเองที่ประมาท เป็นตัวเองที่ที่ตามใจตัวเองตามใจปากตามใจท้อง แล้วก็ขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันไกลไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำอะไรเงี้ย มาถึงวันนี้ก็คงต้องก็คงต้องปรับปรุงใหม่ให้ดีขึ้นครับ
กลัวตายไหมคะ
กลัวตายครับผมว่าทุกคนกลัวตายครับ
อืมคิดจะต้องปรับยังไงต่อจากนี้
คิดว่าจะต้องปรับหนึ่งเลยคือเรื่องอาหารการกินนะครับสองคือเรื่องเครื่องเผอิญเราก็ได้เครื่องมาก็คงต้องใส่นอนจากนี้ไปหมอให้ใส่นอนตลอดชีวิต คือไปไหนก็ต้องมีไอ้เครื่องนี้ติดตัวไปเรื่อยๆ คือเมื่อก่อนเนี่ยไม่คือออกกำลังกายไม่ได้เพราะว่าต้องเอาเวลาไปนอน เพราะว่าตื่นมาแล้วมันเพลียเพลียก็ต้องนอนเราก็ไม่คิดจะออกกำลังกายแต่อันเนี้ยพอมีเครื่องนี้มาปุ๊บ ตื่นมาหกชั่วโมง fresh fresh ก็รู้สึกว่าเอ้ยมีกำลังอยากจะไปออกกำลังกายมากขึ้น
อืม
แล้วก็คงจะมีเวลาจัดการชีวิตในแต่ละวันได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอย่างคุณหมอเองเตือนยังไงบ้างคะ
คุณหมอเองก็ก็เตือนก็เตือนเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวนะครับแล้วก็การรักษาเบาหวานความดันทั้งหลายแหล่อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ ก็เนื่องจากน้ำหนักตัวเราเยอะเนี่ยการออกกำลังกายก็อาจจะไม่ได้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะมันเกี่ยวกับข้อไขข้อกระดูกก็มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการว่ายน้ำ การเดินเหยาะๆอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับ
อืมตอนนี้เรามีโรคอะไรบ้างคะที่เราต้องระวัง
ก็ความดันเบาหวานนะครับแล้วก็ไขมันในเส้นเลือดครับ สูง
โรคน่ากลัวทุกโรค
ก็น่ากลัวทุกโรคแต่ก็ไอไอความดันเบาหวานเนี่ยรักษาอยู่หมายถึงว่าพบหมอละกินยาแล้วก็ลดอาหารอะไรเงี้ยอยู่นะฮะแต่เพียงแต่ว่าช่วงก่อนเนี่ยโควิดเนี่ยไปขายหมูปิ้ง ขายหมูปิ้งแล้วเราก็ต้องชิม คือก่อนหมูปิ้งก็จะไม่ขนาดนี้แต่พอชิมหมูปิ้งไปหมูปิ้งมาเฮ้ยน้ำหนักขึ้นเฉยเลยครับ ช่วงชั่วโมงนี้ก็คงต้องเอาลงอีกหน่อยครับ
อืม น้ำหนักตอนนี้เท่าไหร่ล่ะคะน้ำหนัก
ไม่กล้าชั่งเลยครับบอกตรงๆแต่ก็น่าจะขึ้นนะครับ
เออคือไม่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 ได้
ประมาณร้อยห้าสิบแหละผมว่า ประมาณนะ
อืมคุณหมอบอกไหมว่าต้องลดให้เหลือเท่าไหร่จากร้อยห้าสิบ
เอาสวยๆเลยไม่เกินร้อย แต่ก็ได้อย่างมากเอาความจริงมาพูดกันก็ร้อยยี่สิบไป
อืม
ครับ
ประมาณสามสิบถึงห้าสิบโลมันยากง่ายยังไงกับเราบ้าง
ผมว่าไม่ยากเกินจะทำครับ ผมว่าผมทำได้ ทำทุกวันมันต้องลง
อืม
ครับ
อ่ะเห็นมีคำนี้เราเขียนว่าภรรยาบอกว่าตอนแรกที่ เสียไอที่ทำ test ไปสิบชั่วโมงเหมือนว่าเราหลับแบบแทบว่าเหมือนเหมือนตายแหละ
ใช่เหมือนหลับเหมือนแบบไม่ดิ้นเลยเพราะว่าปกติแล้วเวลาหลับแล้วเราจะตีขาเราจะ แต่เนี้ยคือเราหลับนิ่งๆหลับแบบ หลับแบบไม่ขยับเลย ประมาณสามชั่วโมงแรกนี่คือไม่ขยับเลยแล้วตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าโหมันเหมือนชาร์จแบตเต็มนะครับ พอพอที่ชาร์จดีสายชาร์จดี กระแสไฟเข้าดีเนี่ยมันก็จะรู้สึกเหมือนมือถือที่แบบ ได้รับแบตเต็มที่แบตไม่เสื่อมอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้สึกว่าโอ้ดีมากเปลี่ยนชีวิตจริงครับแนะนำให้ไปลองทำทำเถอะ work จริงๆโรงพยาบาลก็ได้ work พี่ ผมว่าเราทุกคนเป็นไม่พี่ก็เป็นผม ผมว่าพี่ก็เป็นคือนี่ที่ขำดังๆเนี่ยกลหรือเปล่าล่ะถ้ากลนะผมว่าเป็น เออไม่ถ้าเกิดว่ามีลูกมีเมียพี่มันอันตรายจริงนะแม่งน่ากลัว
อืมจริงรู้สึกไงที่แบบหลายคนบอกว่าโลกเนี้ยมันเหมือนกับว่าสามารถที่จะแบบไหลตายไปได้เลย
นี่คืออาการของการไหลตายครับบอกเลยว่าที่สงสัยว่าไหลตายเกิดจากอะไรนี่คืออาการของการไหลตาย พิสูจน์มาแล้วคือการหยุดหายใจ เยอะๆแล้วก็ตายไปเลยนอนตายไปเลยเนี่ยไหลตาย ผมว่ามันน่ากลัวมากเพราะว่าที่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเราคือมันใกล้ตัวซะจนเราไม่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราอะ เราเราทุกคนมีสิทธิ์เป็นนะครับ แล้วยิ่งยิ่งยิ่งงานเยอะๆอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้ไปตรวจร่างกายอะไรเงี้ย มันจะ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 เข้าใกล้เราทุกทีอะพี่
อืมแล้วทำไงคะงานเราเยอะมากหลัง
ก็นี่ไงอย่างน้อยผมก็ได้ไอ้เครื่องนี้มาก่อน ก็คงต้องใส่นอนแล้วล่ะแล้วก็ก็ค่อยๆออกกำลังกายไปก็ขอแรงใจด้วยครับก็ต้องสู้เพื่อลูกเพื่อเมีย ต่อไปครับ
มันต้องเบางานลงไหมคะหลังจากนี้
ไม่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 เกี่ยวครับผมว่าคือมันขึ้นอยู่กับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราจัดการมันได้แค่ไหนคือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเอาไปนอนหมด มันก็ได้รับงานในนิดเดียวเวลาออกกำลังกายก็ไม่มีเวลาให้ครอบครัวก็ไม่มีเพราะมันนอนหลับตลอด แต่พอยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยพักผ่อนแค่หกชั่วโมงเราเหลือ เราเหลือตั้งสิบกว่าชั่วโมงเกือบสิบ สิบ สิบสี่ สิบห้าชั่วโมงในการที่จะแบ่งเวลาไปทำงานแปดชั่วโมงไปทำออกกำลังกายสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันคือพอมันจัดการเวลาได้อะมันกลับดีนะครับเพราะว่านอนให้เต็มไปเลยแล้วเวลาที่เหลือในแต่ละวันมันจะได้เอาไปบริหารทำอย่างอื่น
แสดงว่าหลังจากนี้ต้องปรับเปลี่ยนเวลาใหม่หมด
ก็พยายามที่จะ นอนให้ได้ครบหกชั่วโมงตื่นหกชั่วโมงตื่นให้เต็มที่
อืม
ครับผม
เรื่องของอาหารการกินล่ะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเรากินแบบอ่ะอยากกินแล้วก็กินเต็มที่
ตอนนี้พยายามหันมากินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับกับไม่ไม่ไม่รับประทานอาหารเย็น อยู่เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะลงไปได้แค่ไหนกับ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  เอ่อปริมาณก็จะค่อยๆลดลงแต่ตอนนี้ก็ลดลงได้ไม่เยอะเท่าไหร่แต่จะไปลดมื้ออาหารลง เช้า บ่าย งดเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็งดแป้ง
มันยากง่ายยังไงบ้างครับเพราะเราเคยกินมันหนักมาก่อน
อ๋อเรื่องยากเนี่ยมันยากทุกเรื่องอะพี่ มันก็คงยากทุกเรื่องแหละครับแต่ว่าก็ ก็จะพยายามทำให้ได้อะครับ
อืมอย่างมันหักห้ามใจยังไงบ้างเพราะว่า
ไม่หักห้ามใจครับก็คือ ก็คือไม่กินนะครับ ก็คือ ไม่เอาเลยครับ
เรียกว่าต้องหักดิบ
ต้องหักดิบครับ หักดิบกันครับพวกเรา สู้กันต่อไป
เรียกว่าหน้าลูกหน้าภรรยาลอยมา
เออเรียกว่าหน้าลูกหน้าภรรยาลอยมาจริงๆก็คิดถึงตัวเองด้วย คิดถึงว่าเราไม่อยากไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตให้เขาเดือดร้อนนะครับ ก็อยากเฟรชอีกอย่างคือจำช่วงก่อนโควิด เราแข็งแรงกว่านี้ เราเคยขึ้นคอนเสิร์ตแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเต็มที่กว่านี้ อยากกลับไปขึ้นเวทีแบบมีคุณภาพอีกครั้งนึง
อืมบางทีทำให้พอรู้ว่าเราเป็นหลายๆอย่างขนาดเนี้ยมีถึงขั้นร้องไห้เลย
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับไม่ ไม่ถึงขั้นร้องไห้แต่ถามว่ากังวลไหมกังวล กังวลแล้วก็แต่พอ กังวลแล้วพอได้ได้นอนกับไอ้เครื่องนี้ก็รู้สึกคลายกังวลขึ้นมา
อืม
ดีนะครับผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้พอแพร่แพร่กระจายไปคนคนไทยจะได้ตื่นตัวเรื่อง เรื่องการทำ sleep test เนี่ยเพราะว่าพอพอผมโพสต์ Facebook เมื่อวานเนี่ย มันก็จะมีกระแสคือโพสต์หลายๆโพสต์ที่กลับมาว่าพ่อแม่ คนเฒ่าคนแก่เป็นเยอะ แต่มักจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่สำคัญ เรื่องปกติเรื่องอะไรเงี้ยถึงจริงๆผมว่ามันไม่ปกติคือถ้ามีสามีมีภรรยามีคุณพ่อคุณแม่ที่กลนหนักๆผมว่าควรพาไปหาหมอไม่จำเป็นต้องไปไปเหมือนผมโรงแรมอะไรเงี้ยไม่ต้องก็ได้ไปไปโรงพยาบาล แล้วก็ลองลองลอง sleep test ดูผมว่าเป็นเรื่องจำเป็น
อืมครอบครัวให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็ทุกวันนี้ภรรยาก็ติดเครื่องให้ ก็ดูแลเครื่องให้แล้วเขาก็เขาก็คอยดูแลให้ตลอดครับอยู่ข้างๆก็รู้สึกว่า เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะเวลาตอนเจ็บตอนป่วยเราก็เห็นกันเนาะ มันก็ลูกสาวเองก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกสาวพอเห็นตอนเราติดเขาก็กลัวเนาะเขาก็นึกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราบอกไม่เป็นไรแต่จากนี้ต้องทำตัวให้ชินว่า เวลาหลับข้างๆต้องติดแล้วล่ะ มันอาจจะดูไม่ไม่ไม่สวยอะแต่ว่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จะทำให้อยู่ด้วยกันได้ต่ออะไรเงี้ย
อืมใช่เราเขียนว่าเราอยากอยู่กับลูกกับภรรยาไปนาน
ใช่ครับอยากอยู่กับลูกกับภรรยาไปนานๆอยาก happy birthday กันมีหลายๆปีครับ
ๆอืมอ่ะฝากกำลังใจหลายแฟนๆหลายคนเป็นห่วงเรา
ก็จริงๆพาดหัวเข่า ลือไปว่าใกล้ตายจริงๆก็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 ใกล้ตายแต่ไม่ได้เฉียดเส้นยาแดงขนาดนั้นนะครับผมว่าแต่จริงๆผมว่าไอ้เรื่องที่ผมเป็นอยู่อะเชื่อถือว่าที่บ้านอะ คนในครอบครัวคุณก็เป็น ไม่คนหนึ่งก็สองคนเรื่องแอปเนียนะครับไม่ว่าสุขภาพจะดีแค่ไหนทุกคนมีภาวะการหยุดหายใจระหว่างนอนแน่นอนผมยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่จะเป็นมากเป็นน้อย ต้องไปให้โรงพยาบาลตรวจไม่ต้องไปหรูหราอย่างผมก็ได้ แต่ควรจะต้องไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายสักหนึ่งครั้งครับ
อืมเรียกว่าตอนนี้ร่างกายร่างกายสำคัญเนาะ
สำคัญครับร่างกายสำคัญครับมีร่างกายดีสุขภาพจิตใจดีนี่คือความโชคดีที่สุดครับ
อืมก็ฝากถึงคนอ่ะคนบันเทิงได้บางทีหรือคนข้างนอกก็ได้ทำงานบางทีทำงานหนักจนลืมดูดูแลตัวเอง
อ๋อก็ก็เรื่องดูแลตัวเองก็ฝากไว้ด้วยครับแหมฝากดูไม่กระดากปากเลยนะครับควรจะต้องดูแลตัวผมเองก่อนนะครับแต่ว่าก็ฝากถึงทุกคนด้วยว่า เฮ้ย
สำคัญ
สำคัญนะครับดูแลตัวเองกันเถอะครับพี่น้องครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วพอผมไปนอนต่อให้ผมไปนอนโรงแรมหรูแค่ไหนผม หายใจไม่เข้าไม่มีประโยชน์เลย ผมคราวก่อนที่ผมไปเนี่ยก็คือมีจากุชชี่อยู่เพนินซูล่า กินอาหารโรงแรมแบบดีที่สุดสุดท้ายหายใจไม่ออกระหว่างนอน ตายไปครับมีเงินมีทองบุญวาสนาชื่อเสียงโด่งดังแค่ไหนเอาอะไรไปไม่ได้เลย ดูแลตัวเองครับ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ